ผูกเว้นนี่แหละผูกได้่ายด้ออมันจไม่ใีว่าจับนเพื่นเนาะจับในเด้อเพิ่นจับตึงเนี่นี่นเอาเอาต่ออตาให้กดนี้ให้กดเอดงนาะให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่าเด้อเข่าจิ้มปัดไม่ช่อัน้ักเท้นข้เก่าได้เฮ้ยเนาะตู้ม่ตู้คู่กันก็ได้เนาะเป็นไอเป็นน้องกันขี้เก่ากันนี้เห็นเนาะไานอว่าน่งเ่อกั ไอ้น <mile inside> ้องคนอ้น้อมีอะเป็นไปเพราะอได้เอาเงินนี่กเป็นเงินนำผักนำแดงของบ่าวย่าเองพี่น้องเป็กับป้าบากันให้ลูกให้ลูกใให้ลูกเออกันได้ยโตตวผูแขนกันมาเถอะอ

เอาเงินมาให้ทั้งน้องชาติธเนาะหนึ่งล้านกีบถ้าเป็นเงินไทยกับซีโอประมาณพันกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นกะเอามาให้ไว้ค่าร่ำค่าเรียนดูดอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นเอาเงินมาให้เวียนวามาัดแขนเอียงได้พ่อแม่พี่น้องเลยก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะถึงสิหน่อยแต่กะ ถือว่าเป็นน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเลยไปก่อนเลยจะรมนะสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสกุลสกคนกินข้าวอีกแล้วมื้อนี้มีแกงหอยตามักทั่วอันนี้ลาบซิดพ่อแม่พี่น้องเลยกินข้าวกันมื้อนี้เนาะกินข้าวสมัคคเหมือนเดิมเผื่อมามากไม่กลัวไปกัน กินข้าวกินข้าว่ม่พี่น้องเลยกินข้าวข้าวใส่ป้าเฮ้ย

Hammer á. Hmm. <laughs> là <laughs> hmm. nhiều không Đi lật đi Làm

เขาดีกว่าที่นี่ข้าวเพียงข้าวเส้าข้าเพียง้ว ข้าวขาแกงเรือนอืมมันม mm. mm. ัน like ก yeah, sure. yeah. ินมาได้มัน่กินข่ะจ๊ะคือตะเนะดูได้ตะเดมันด้ยวเอดูพระโอ๊ต้าวข้าวแกงเลยดินนุ้ไทง เห็นไม่ดรอปเลยคุเห็นกะตมมั่งหนักอยู่มากเลยต้มตหมน้ำมันอืมต้มน้ำบุญก่อนเออบุญเนาะเจ็ดเงน้ง

เออเนี่ยตับผื่นแดดเราตับเย็นตับเยนเลยเนี่ยตับกระเทาะผื่นแดดเราบ้านคุณคือใข่มื่อตีเนื้อสิบอเนาะเดี๋ยวเพิ่งจะทำเพิ่งทำอือเออคือคือใส่มื่อใส่บวงอือใส่มือใส่มื่อบวงกับมื่ออือตีสิบเอ็ดอ่าน่าเลยอือ ตัวก็จะอามือจับกุ้งาวแบกรวงหั่อรวงกับขาบอับดีบ้าาเนาะหเยอะล็บข้เกรกเลก้ล็กิ้นกินบกว่าก็ทิ้ ใก่เป็นลวกทิ้เขาแน่นีลวกดีเป็นย่างกรอบนิ่มนะภาวะแทรกภาวนแห้งแต่ก็มี้าเทาไทยผูอเ้าู่เขาบอกเขาแบ่งรถกนี้ลับตาลับดีแต่ลับชุบลับดิบบ่มากเลย

เราอยากกูนั่งหรกคนกเห็นบ่นมทไม่แบบขู show, ่ right ่ว่ขั่วโอ้ยมึงจะบอขั่ว่ข่ได้อาห่้งี่้เไกินปลาประเทศอื่นกด้ดาอตส

กุามันมีนิดนึงหงอแล้วเป็นอะไรเึ็เมื่อเป็นอะไรอไมื่ตัวนี้ตัวที่นีเขาหัวเ้าเมื่อไเปร็จยล้วก่ยนนนึงดหนึงวันาม่เท่ก้อนัง่เมื่อิหรอ mỗi này nó nếu không lắm hay nữa đi mhm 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 được mhm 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 đại mhm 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 lại mhm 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 Nên ừ. là mhm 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 Không, không Mình phải đi được mhm đi เอาไเามเปเลือที hmm. cũng, cũng ó, mm ่มเอาแล้วน่ยแกะโกนได้ยายามตะโกนอาของเอาของมาหลมันมาลเาไม่กนแลได้ไปอหาุนเอาคนละตักเลตัวนคนละ่เลยย่ไปน่ลองเอืมห้อชงเพื่อให้ปรงกินในบรรามี

bạn đi làm rơi rồi bạn đi chơi chơi rồi bạn ta quay rồi bạn tên tắt tên tắt là quay rồi Hãy subscribe cho kênh không

cho tôi mắt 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 Thằng hình Thằng mắt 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 không mắt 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 tẩy đi mắt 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 สองตัวลูกม่นนี่ก็น้ำ um ่นนะบ่น้ำเ่นน sí ี่น้ำมตัวล so um. ูกเออตีแต่ห้าไปอ๋อนั่กับนั่แค่มันบ่แค่จะเป็นตุ่มเนาะมันน้งไม่แห้งลงเป็นังเป็นตุมย่างน้ำมันไปต้งไ่าปต้งไต่พี่ไ่ไปได๋ยวีเ่้านาท้าไต่แล้ว ดูน no, uh ้ำดงซาลงหดน่เนาะดูมันแดงเลยเนาะตะลูกมันจะไปได้ดิทางแห้งดีตาไม่เป่าก็ได้อูบอกดูุ้มห้แล่วครับมึง้กินเขาเขาได้นอนงเขาว่าได้ปลาต้นแหกปันปันมึงเ้ปล่าล่ะไปทลูไปาดู ดูดเฮปิชันเนาะเอกรปิคอรเขาเนี่นเ่องนตรไปคอวค่ะว่าการไปคออะไรเป็นอะไให้ลูกให้กบบใหโบราณ้งนั้นแหละอืมไชี้คนไทยอะ่า่เปงลงมันยังม้วนม้อนขึ้ก่อนเน้เปล่งลงฝรั่งยังมดนขึ้นก่อนคนนั่งมาพุ่งอีกแับยังบ่น้นก่ออืเขาเต็มไได้ทินมาเ็นไปได้นเมน้นได้นะ น่อน <N h rätt 1> ้อไปชืวไปได้ยุกเปยมันคืออยากคือผ้ากันอยากแค่นั t ้นร้ไ e ด้ินต่่อล่นเิชิเพิลแบบชุผ้ากันอยากนะจบบาห้งบา้เ้นีห้งกเนิ้ลนาน้อยร้องข่าวไม่้มันเด้อมาบอกว่าก็ตัองไได้หะือไม่ chim bóc không chim bóc không con bóc hả, bóc không chim bóc không gì? bóc không chim bóc

ะกฮขนาดโแชบบอขนาดกแชบจนชิย่างไม่อะเหมือนกินน้ำเปลอาแท้ทางกิน

กินบดเอาหอยเด้อกินบวบเอาเมื่อบลาล่ต้องเอาไว้เอาไว้กับวันนี้ไปกินเหรอข้าวที่

่ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากฟพ่แม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่เต่าเด้อเนาะอี่างนี้คือเอาหมอมาไปใช่ไหมนะคือโบตักใส่ถุงล้นนี่นี่กะตักใส่ถุงแล้วก็เอาหมอยังล่างหรอวะจะเอาหมอมาแช่ตู้เย็นมากเลย สบายดีแล้วสวัสดีบัตรสุโค้งสุโค้งเนอะเนี่ยโ